สวัสดีค่ะ Grace จาก Cricut Thailand นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ Print Then Cut ค่ะ ว่า Print Then Cut คืออะไร Print Then Cut เนี่ยต้องใช้อะไรบ้างนะคะ เครื่องที่มีอยู่ของเราใช้ Print Then Cut ได้หรือเปล่า มีวิธีการ Calibration ยังไง เดี๋ยวซีรีส์นี้อยากให้ทุกคนได้ติดตามไปยาวๆตลอดซีรีส์นะคะ Grace จะค่อยๆอธิบายในเรื่องของการทำ Print Then Cut งานสติกเกอร์ที่พิมพ์แล้วก็ติดให้ทุกคนได้เข้าใจค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับในเรื่องของ Print Then Cut ก่อนค่ะ โดยปกติเครื่องตัดของเรานะคะ เวลาตัดเนี่ยที่เราเห็นงานติดแก้วติดวัสดุทั่วๆไปเนี่ยเราจะใช้สิ่งที่เรียกว่าสติกเกอร์ไวนิลนะคะสติกเกอร์ไวนิลก็คือมันก็จะเป็นแผ่นสติกเกอร์เนอะแล้วเราก็ ตัดเป็นฟอนต์เป็นตัวอักษรเป็นข้อความต่างๆ แล้วก็สามารถที่จะเอาสติกเกอร์ตรงนั้นที่เป็นสีๆเนี่ยมาติดได้เลยนะคะ ส่วน Print Then Cut ค่ะ Print Then Cut คืออะไร Print Then Cut ก็คือการที่เราเนี่ยปริ้นก่อนค่ะปริ้นออกมาจากเครื่องปริ้นนะคะ แล้วก็ค่อยเอาไปเข้าเครื่อง Cricut ของเรา แล้วค่อยตัดออกมาเป็นชิ้นงานค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของการทำ Print Then Cut เนี่ยเราจะต้องมีอุปกรณ์หลักๆเลย เรียกว่า machine หลักๆเลยนะคะ อยู่ 2 อย่างก็คือ 1 เครื่องตัดค่ะ 2 เครื่องปริ้นค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ หลายคนก็ถามเข้ามาว่าแล้วจะใช้เครื่องปริ้นอะไร แนะนำเครื่องปริ้นหน่อยได้ไหมนะคะ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเครื่องปริ้นอะไรก็ได้ค่ะ จะเป็น Home Use อย่างที่บ้านเรามีไม่ว่าจะเป็น Epson Brother Canon นะคะ หรือว่าแบรนด์ต่างๆเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเวลาที่เราทำงาน Print Then Cut นะคะ อย่างที่เราเห็นตรงนี้เนี่ย เราจะต้อง ใช้คำสั่งนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน Cricut Design Space นะคะ สิ่งที่เรียกว่า marker หรือว่ามีขอบออกมาแบบนี้นะคะ เพื่อให้ตัวเครื่องตัดของเรานะคะ อ่าน marker ตรงนี้ 4 มุมนะคะ แล้วก็ตัดชิ้นงานของเราค่ะ ออกมาได้ อย่างสวยงามนะคะ ตามขอบเขตของเรานะคะ หลายคนถามว่าถ้าเกิดว่าเราเอาปริ้นเฉยๆเนี่ยปริ้นธรรมดาเลย แล้วก็เอามาเข้าเครื่องตัดเลยได้ไหมนะคะ ต้องตอบตรงๆว่าอาจจะไม่ได้นะคะ เพราะว่า มันเครื่องตัดเราไม่รู้ตำแหน่งอะค่ะว่าเราจะตัดเว้นวรรคมีขอบขาวไหมตัดชิดขอบไหมหรือตัดยังไงดีนะคะ เครื่องมันไม่ได้มีข้อมูลตรงนี้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเวลาทำงาน Print Then Cut เนี่ยต้องสั่งผ่านแอปพลิเคชัน Cricut Design Space ค่ะ